โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย วันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคย BOTGAMER กับเกม ARK นะครับผม อ่า วันนี้ก็ตามคำเรียกร้องนะฮะ ว่าจะมาแจก mod FullTek นะครับผม นะ ซึ่งผมก็ได้ ทำเสร็จแล้วนะฮะ โอเค ส่วนใครจะชอบหรือไม่ชอบก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่มีเวลาที่จะทำนะฮะ ซึ่งผมก็ทำได้แค่นี้นะครับผมนะ โอเค ก่อนอื่นเลยผม ผมก็จะมาสอนอลงนะครับ เช่นเคยครับผมนะ โอเคครับ ก็ โอเค ก็ไปดูกันเลยนะครับผม ส่วนขั้นแรกเลยนะครับ ผมก็ได้พูดหลายๆครั้งแล้วนะครับ หลายๆคลิปเลยนะครับ ซึ่งก็ต้องมีนะครับตัวเกมจริงจาก Play Store นะครับผมนะ อ่า โอเค แล้วก็ซึ่งถามว่าทำไมถึงมีตัวเกมจาก Play Store นะครับ อ่า โอเค ก็ผมต้องการไฟล์ โอ บี บี ของ Play Store นะครับ ซึ่ง ซึ่งมันใช้ไฟล์ตัวเดียวกันนะครับ นะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับผมนะโอเค ก็รอสักครู่นะครับ อ่า โอเคครับ ก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องมีตัวเกมหลักนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ อี เอส ไฟล์ นะครับ อ่า เข้ามาที่ อี เอส ไฟล์ นะครับ แล้วก็ Android นะฮะ โอ บี บี แล้วก็ตัวนี้จะเป็นไฟล์เกมของมันนะครับผม นะฮะ โอเค ก็กดใส่ตัว Head อ่า ตัวนี้ไปนะครับผม ใครทำไม่เป็นก็ให้ทำตามผมเลยนะครับผมนะฮะ โอเค ทีนี้ อ่า ก็มาถอนติดตั้ง เอ พี เค ของตัวเกมจริงทิ้งนะครับผมนะ โอเค ก็กดถอนนะครับผม อ่า ถอนให้เห็นเลยนะครับ ทีนี้ก็กลับมาที่ อี เอส ไฟล์ นะครับ ให้ปัดไปฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับ อ่า กลับมาที่ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งมอดผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ซึ่งจะเป็นตัวนี้นะครับนะฮะ โอเค ก็ทีนี้ก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็กดติดตั้งนะฮะ อ่า ใครทำไม่เป็นก็ให้ทำตามผมเป๊ะๆเลยนะครับ อ่า โอเค ก็กดติดตั้งไปเลยนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนทำก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่และมอดใหม่ๆ ส่วนใครสนใจสั่งทำ ไอ ดี ก็ ทักมาได้นะครับ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม อ่า ทีนี้ก็อย่าเพิ่งไปกดเปิดนะครับ ก็กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะฮะ อ่า ทีนี้ก็ออกมานะครับ ให้มาที่ แอป Lucky Patcher นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ให้ทำ ให้ทำตามผมเลยนะครับ ถ้าใครทำไม่เป็นจริงๆนะฮะ โอเค ก็ กดเข้าไปนะครับ นับจากอันบน ลงมาอันที่สามนะครับ อ่า ตัวนี้เลย สร้าง เอ พี เค นะครับ นับจากอันบนนะครับ ตัวที่สี่นะฮะ อ่า แล้วก็ติ๊กอันที่อันแรกนะครับ แล้วก็กดสร้างไปเลยนะครับ โอเค ตัวนี้มันจะให้อัปเดตเวอร์ชันของแอป Lucky นะครับ ผม ผมจะไม่อัพนะฮะ อ่า โอเค ก็ ทีนี้ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ กว่ามันจะเสร็จนะครับผม โอเคครับ ก็รอสักครู่นะครับผม ใครที่รอมอดฟรีอยู่ก็อย่าลืมมาซื้อ อ่า เซฟผมไปเล่นแบบ อ่า แก้ แก้เหงาก่อนก็ได้นะครับผม ก็ ของดีราคาไม่แพงนะครับ นะฮะ โอเค ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ใครสนใจก็ทักมาทาง เฟซส่วนตัวนะครับ ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ โอเคครับ จังหวะนี้ก็รอไปครับ
Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, tear me apart and
อ่า ซึ่งมันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้กดไปที่นะครับ เห็นไหมครับ ไปที่ไฟล์นะครับ อ่า แล้วก็ ถอนเลขติดตั้งอันที่สองนะครับ อ่า กดใช่ไปเลยนะฮะ อ่า กดติดตั้งไปเลยนะครับ ซึ่งมันจะ <laughs> ไม่ใช่มันหรอก ผมนี่แหละเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนรูป อ่า เห็นไหมครับ โลโก้ของ อ่า ตัวเกมนะครับ จะเป็นของ ฮาโลวีนนะครับ ซึ่งมันก็เลยมาแล้วแหละ แต่ว่าผมอยากใส่นะครับผม อ่า โอเค ก็ กดเสร็จสิ้นไปก่อนนะครับ ทีนี้ อ่า ให้ปัดทิ้งแล้วก็กลับมาที่ อี เอส ไฟล์ นะครับ ให้ปัดมาทางฝั่งซ้ายแบบนี้นะครับ อ่า แล้วก็กดไปที่ตัวเครื่อง Android โอ บี บี แล้วก็ เซฟ เอ้ย ไม่ใช่เซฟ ตัวนี้นะครับผม ส่วนใครอยากดูละเอียดเดี๋ยวผมลิงก์ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ คลิปที่สอนละเอียดนะครับผม นะฮะ โอเค ก็กดเป็นชื่อไปครับ ลบตัว H สองตัวทิ้งนะครับ แล้วก็ กดตกลงนะครับผม อ่า เดี๋ยวดูก่อนตัวเกมอยู่ไหนนะ นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวถ้ามีหมดมันก็ไม่สนุกใช่ไหม อ่า อ่า โอเคครับ ก็ภายในตัวเกมก็ จะประมาณนี้ครับ ซึ่ง God Mode ก็ตอนนี้ก็ยังไม่มีนะครับผม ซึ่งตัว อ่า จะให้ดูตัวคน ซึ่งผมก็ได้กระทำการ อ่า ทำให้มันเป็นอมตะเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ อ่า ผมจะมาซื้อ อ่า God Mode ให้ดูนะครับ อ่า กดซื้อ อ่า โอเค ดูซิว่าใช้ได้ ใช้ได้นะครับผม อ่า ทีนี้ก็มาดูภายในเกมว่ามีอะไรบ้าง จะมีไททันนะครับ กีก้า ทีเล็ก อัลฟา นะครับผม แล้วก็ อะไรวะตัวนี้ สไปโน นะครับ แล้วก็ไอเคนะครับ พลาซอ คาโน แล้วก็นกยักษ์ แล้วก็ คอยาวนะฮะ เทปนี้จะไม่มีกิฟฟินนะครับผม ผมลืม <laughs> ก็ขออภัยด้วยนะครับ ผมลืมกิฟฟินเออจริงๆ ผมลืม นะฮะ โอเค ก็มีทาเปนะครับ ทาเปจารา แล้วก็ปักแหลมนะฮะ แล้วก็มีไอ้หลาม แล้วก็ตัวอะไรว่าเนี่ย โมซาซอหรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ ใช่หรือเปล่า ดูก่อน อ่า ใช่ครับ โมซาซอ แล้วก็หมึกนะครับผม อ่า ไอภายใน ไอ ดี ก็จะประมาณนี้ครับ บูปินก็อยู่ในตัวนะครับ อ่า โอเค บูปินก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ โอเค คลิปนี้ก็ เอ้ย ไม่ใช่ มอดนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม นะฮะ ส่วนบ้านก็สวยไม่สวยก็ปรับแต่งเอาเองนะครับ <laughs> ซึ่งผมก็ทำได้แค่นี้นะครับ นะฮะ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม เอ้ย ลืม มีม้าไฟด้วยนะครับผม แล้วก็มีป้อมตัวนี้แถมให้นะฮะ <laughs> มีแถม โอเคครับ ก็ ผมว่าจะทำห้องนอนด้วยนะ เพราะว่า เออ ใช่ ผมว่าจะทำห้องนอนด้วย แต่ว่าผมลืมไง กิฟฟินผมก็จะจับนะ แต่ลืม โอเคครับ ก็ รออัปเดตเป็นเวอร์ชันหน้าแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาจับครบทุกตัวให้ดูนะครับผม เนี่ย ผมว่าจะทำห้องนอนตรงนี้นะครับ แต่ว่าผมลืม อ่า โอเคครับ ก็มอดนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆและมอดใหม่ๆ ส่วน อ่า มอดนี้ก็ จะประมาณนี้แหละนะฮะ ถ้าขาดเหลืออะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ไปฟาร์มเองเลยละกันนะฮะ โอเคครับ ก็ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ